ครับบ๊ายบาย ขอไปเดินดู สวนหน่อยเด้อ พร้อมจะไปเอา ลูกเพกามาให้ย่าเขา ยำให้กินลำๆอีกทีครับ โอ้ วันนี้ช่างคงไม่มามั้งวันนี้ ช่างคงไม่มา เห็นเงียบ คงจะหยุดพัก คงจะหยุดพักของเปิ้ล หยุดพักผ่อน เป็นวันหยุดของเปิ้ลแน่ๆเลย ขอตามไปดู เจ้าอีไน ร้องอดอดอดอยู่ที่บ้าน ขอตามไปดูหน่อยนะครับ ได้ยินแต่เสียงร้อง โอ้ย่องย่องย่อง ต้องเงียบ ไม่งั้นไม่เห็นตัว เจ้ากระรอกขาวแน่ๆ ขอดูหน่อยนะครับ เสียงอยู่ทางนี้ เสียงอยู่ทางนี้ เสียงเจ้าอยู่ทางนี้เอง ตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตัวอยู่ไหนไม่รู้ ได้ยินแต่เสียง ตามไปดูตามไปดู เห็นตัวยังครับ เห็นเจ้าของเสียงหรือยังครับ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ น่าจะฮุบกัน ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่มากตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไหนละ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ดูคู่เขา คู่เขาอยู่ทางไหนนี่ หาคู่เขาให้เจอ ชิว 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 เขาบัง ทำไงจะเห็นตัวนี่ เขาอยู่ในโพรง เขาอยู่ในโพรงนะครับ ไม่ออกมา โอ้เสียดาย อยู่ในโพรง เลยไม่เห็น ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วเคลื่อนไหวแล้ว เคลื่อนไหวแล้วเคลื่อนไหวแล้ว ชิวชิว ต้องอาศัย กวนมีควางแล้ว ไม่งั้นเขาไม่เคลื่อนตัว ชิว ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ ไปโน่นไปโน่น เคลื่อนไหวแล้วเคลื่อนไหวแล้ว เคลื่อนไปทางนี้ละ ไปทางโน้นละ แต่ตัวนี้ยังอยู่ ตัวนี้ยังอยู่ แต่ตัวนี้ยังไม่เคลื่อนไปไหน ตัวนี้ยังอยู่ในพง ตัวนี้ยังอยู่ในโพรง ทำไงจะให้เคลื่อนไหว โอ้ไปนู่น วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว โอ้โหไปทางโน้น ทางโน้นแล้วครับ ทางโน้น ทางโน้นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ วิ่งทางโน้นละ ไม่ใช่เห็นครับ โอ้วิ่ง โอ้วิ่งกันอยู่โน่น โอ้ โอ้ ไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้ ไปแล้ว